ข้อ 3 นะคะ ให้สร้าง Signal Generator ด้วย I2C 12 บิต ด้วยบอร์ด MCP 4725 แบบปรับค่าความถี่ได้ก็คือปรับเพิ่มลด โดยการกดปุ่ม ให้แสดงสัญญาณฟันเลื่อย สัญญาณสามเหลี่ยม สัญญาณไซน์โดยใช้ภาษา C เขียนโปรแกรมแบบลูปค่ะ เริ่มที่ Library กับ Object คือตัว include y จะเป็นการเปิดการสื่อสาร I2C แล้วก็นี้จะเป็นให้ฟังก์ชัน high level สำหรับตั้งค่าแรงดัน DAC ส่วน DAC ตรงนี้นะคะ คือเป็น Object ที่จะสั่งใช้ MCP 4725 ต่อไปจะเป็นตัวเลือกสัญญาณและความถี่ เราจะเลือกสัญญาณ 0 เท่ากับ sin triangle เท่ากับ 1 แล้วก็ sawtooth เท่ากับ 2 โดย signal type จะเริ่มที่ 0 หรือว่าเป็น sin มี sample delay เท่ากับ 1,000 microsec อัตรา sample ก็คือประมาณ 1 กิโลเฮิรตซ์ค่ะ หรือ 100 จุดต่อคาบก็ประมาณ 10 เฮิรตซ์ โดยจะมีการจำกัดช่วงปรับความถี่ด้วย min delay แล้วก็ max delay เพื่อไม่ให้เร็วไปหรือช้าเกินไป ต่อไปจะเป็นตาราง lookup table ทั้ง 3 ชนิดคลื่น ก็คือของ sin ของ triangle แล้วก็จะเป็นของ sawtooth โดยที่ใช้ UINT 16 คือเพราะว่า MCP 4725 จะเป็น 12 บิต ก็คือ 0 ถึง 4095 แล้วก็ในไซน์นะคะ ค่ากลางคือจะเป็น 2048 ประมาณ แล้วก็จะแกว่งขึ้นลงให้ได้ไซน์เต็มคาบ ส่วนใน triangle จะเพิ่มทีละเท่าๆกัน ขึ้นสุดแล้วก็ไล่ลงหรือแบบขึ้นลงแล้วก็ในชุดเดียวกัน ส่วน sawtooth จะไล่จากต่ำสุดไปสูงสุดแบบขั้นเท่าๆกัน แล้วก็ตบกลับมาจุดเริ่มใหม่ด้วยการวนลูป MCP 4725 จะแปลงเลข 0 ถึง 4095 เป็นแรงดัน ได้ Vout เท่ากับ Vref คูณโค้ดส่วน 4095 โดยปกติ Vref ตรงนี้จะเป็นเท่ากับ VDD ของบอร์ด ต่อมาเป็นฟังก์ชัน output function คือเป็นฟังก์ชันที่ส่งสัญญาณออก DAC โดยมันจะวน 100 จุดก็คือครบ 1 คาบ จากนั้นจะมีฟังก์ชันนี้ โดยการส่งค่าไปที่ DAC ก็คือถ้าพารามิเตอร์เป็น false ก็จะไม่เขียนลง EEPROM แล้วก็ส่วน delay microsecond คือจะเป็นการคุมเวลาต่อ 1 sample เป็นตัวกำหนดความถี่โดยรวม ต่อมาเป็นฟังก์ชัน setup คือเป็นการตั้งค่าเริ่มต้น โดยเราจะเปิด serial เพื่อพิมพ์สถานะหรือ debug ก่อน แล้วก็ DAC คือเป็นการเริ่มติดต่อ MCP 4725 ที่ address 0x60 จากนั้นก็จะมี pin mode 2 pin mode 3 pin mode 4 pin mode 2 คือเป็นปุ่มที่เลือกชนิดคลื่นหรือ waveform แล้วก็ pin mode 3 จะเป็นปุ่มที่เพิ่มความถี่หรือว่าลด delay แล้วก็ pin mode 4 คือเป็นปุ่มที่ลดความถี่หรือว่าเป็นการเพิ่ม delay แล้วก็ input pull up นะคะ คือจะทำให้ปุ่มเป็น active low คือถ้าไม่กดจะเป็น high ถ้ากดจะเป็น low ต่อมาเป็นลูปที่ใช้รันจริงก็คือเป็นการอ่านปุ่มแล้วก็ปรับสถานะ โดยจะมีปุ่มขาที่ 2 ปุ่มขาที่ 3 แล้วก็ปุ่มขาที่ 4 ปุ่มขาที่ 2 จะเป็นการวนชนิดคลื่น 0 1 2 0 ไปเรื่อยๆ แล้วก็มี debounce คือ 300 millisec ปุ่มขาที่ 3 คือเป็นการเพิ่มความถี่ด้วยการลดค่า sample delay ทีละ 50 microsec คาบมันก็จะสั้นลง แล้วก็ปุ่มขาที่ 4 คือลดความถี่ด้วยการเพิ่มค่า sample delay ทีละ 50 microsec คาบก็จะมีความยาวขึ้น ซึ่งมันจะมีการเช็คขอบเขตที่ min delay แล้วก็ max delay ด้วยเพื่อแบบกันค่าหลุดช่วงค่ะ ต่อไปจะเป็นการเลือกตารางตามชนิดคลื่นแล้วค่อยส่งออก โดยจะมีการเรียกฟังก์ชัน output wave ด้วยตารางที่ตรงกับ signal type แล้วก็ฟังก์ชันมันก็จะวาด 1 คาบต่อการเรียก 1 ครั้ง ดังนั้นลูปมันก็จะวาดต่อเนื่องเรื่อยๆ การคำนวณความถี่โดยประมาณคือ 1 คาบจะเท่ากับ 100 จุด เพราะฉะนั้นเวลาต่อคาบก็จะประมาณ 100 คูณกับ sample delay ในหน่วยวินาที ความถี่ก็จะได้ประมาณ 1 ส่วนด้วย 100 คูณกับ sample delay ในหน่วยวินาที ตัวอย่างเช่น sample delay คือ 100 1,000 microsec มันก็จะเท่ากับ 0.001 วินาที เพราะฉะนั้นคาบก็จะเท่ากับ 0.1 วินาที และความถี่ก็จะเท่ากับ 10 เฮิรตซ์